รู้จักไหมชมพู่รู้จักใครสักคนไหม รู้จักใครเปล่า
ไม่รู้จักยังไม่เห็นหน้าเลย
ไม่รู้จัก เขาไปหันมามองหลายรอบแล้วหันมามองแล้วก็คุยแล้วก็ขวางทางอยู่เนี่ย ใช่พวกที่ขาย แก๊สเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
หันมามองหลายรอบแล้ว
เราก็โดนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะโดนด้วยค่ะ
เราโดนตรงไหนลูก
บริเวณหัวค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูนั่งบริเวณนี้พอดีเลยค่ะแล้ว
เขา ไอ้มอไซค์3 คันนี้เฟี้ยงเข้ามาเลย
ใช่ค่ะคันเดียวค่ะ
คันเดียวเฟี้ยง
คันหนึ่งกับคันกลางวิ่งไปก่อนแล้วคันหลังเป็นคนขว้างแล้วก็ไปเลย
อ๋อ ลูกตอนที่โดนฟาง
หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ามันโดนอะไรไม่รู้หินหรือทรายอะไรไม่รู้ค่ะ
เหรอเราโดนตรงไหนลูก
โดนตรงหน้าค่ะ
เหรอ เรานั่งอยู่ในรถเนี่ยนะ
ค่ะตอนนั่งอยู่ในรถ
เฟี้ยง เขาเฟี้ยงเข้ามาเลย
ค่ะเขวี้ยงเข้ามาเลยค่ะ
อ๋อ การที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงเนี่ย
ค่ะพอดีว่าเมื่อวานเนี้ยประมาณช่วง4 โมงครึ่งนะเราขายของเสร็จเนี่ยแล้วก็กลับบ้านกลับทางเส้นแม่น้ำคูเก่าอะค่ะทางป่ายางอันนี้เราสังเกตเห็นว่ามันตรงนั้นมันเปี่ยวแล้วคราวนี้มีมอไซค์อ่ะ3
ครับ ครับ
คันเป็นวัยรุ่นมากัน4 คนแล้วเขาขับแซงไปปุ๊บแล้วเขาแบบหันมามองหันมาชี้ทางรถเราเงี้ยเราก็แปลกใจใช่ไหมเรารู้สึกเอะใจแล้วก็เลยบอกว่า ให้ลูกอ่ะถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวเผื่อว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเพราะเรามาแต่ผู้หญิง5 คนบนรถน่ะ
ครับ
นี้เรา มันก็เกิดจริงๆเพราะว่าพอไปถึงตรงทางแยกปุ๊บรถคันนี้เขาจอดให้เราแซงพอแซงเสร็จปุ๊บ ทางอะไรนะก่อนถึงสี่แยกไฟแดงนะคะ
ครับ
เขามันมีอยู่2 คันที่ขับแซงขึ้นมาแล้วชะลอเหมือนจะให้เราชนแต่ว่าเราก็ไม่ได้ชนหรอกเพราะมันเป็นทางขึ้นเนินพอดีแล้วรถเราก็ไม่ได้แรงใช่ไหม
อืม ครับผม
แล้วนี่ก็มี PCX อ่ะที่มากัน2 คนอ่ะเขาแซงขึ้นมาปุ๊บแล้วเขาขว้างอะไรมาไม่รู้ น้องคนกลางอ่ะนั่งริมนี้แล้วโดนหน้าแล้วคนโตนั่งตรงที่เรานั่งอยู่เนี่ยแล้วโดนหัวข้างหลัง
อืม
แล้วก็ทางเราอะได้ยินอยู่เหมือนมีทรายเหมือนมีอะไรสักอย่างเนี่ยคือมันโดนรถปุ๊บมันก็มีเสียงดังที่เสียงดังแกลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเฟี้ยงมาที่รถเรา
น้อง ใช่ค่ะน้องก็เลยบอกว่าแม่ไอคนที่แซงไปเมื่อกี้มันขว้างอะไรใส่หัวหนูไม่รู้
อืม
ค่ะแล้วเราก็เลยพยายามแบบอยากจะขี่ตามแต่ก็ขี่ตามไม่ทันแล้วเขาก็แบบหัวเราะต่อกระซิกกันแต่ตอนนั้นล่ะเราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เพราะว่าเราคิดว่าไม่คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
อืม
อันนี้เขาก็เลยพอไปถึงที่แยกไฟแดงปุ๊บเราก็พยายามมองหาว่าเขาไปทางไหนแต่ก็ไม่เจอแล้วค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
อันนี้แจ้งความไปที่
สภ.
สภ.
ปลวกแดงค่ะ
อ๋อครับผม
ลงบันทึกประจำวันไว้